เรามาทบทวนเรื่องคำนาม คำสรรพนามคำกริยาค่ะ ค่ะเป็นไงคะสามคำนี้จำได้ยังมีคำอะไรบ้างลูก คำอะไรบ้างคะ มี คำคำชนิด
กิริยา
คำชนิดที่หนึ่งก็คือคำนาม
นาม
คำศัพท์
กิริยา
สรรพนามแล้วก็คำกริยานะคะ
สรรพนาม
โอเคค่ะคำนามทำหน้าที่สองอย่างในประโยคคือประธานและก็กรรมนะคะ
ที่ใช้เรียกชื่อคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เช่นคำว่า เชียงใหม่ บ้าน พ่อ แมว ฟุตบอล ครับ เช่นคำว่า เธอ พ่อจัดงานวันเกิดให้เธอ
อ่าอันนี้สรรพนามทำหน้าที่เป็นกรรมนะลูกจะอยู่ท้ายประโยคนะคะ
คุณ พัดจะมาหาคุณวันเสาร์นี้ เขา ฉันเห็นเขาอยู่ที่สนามหญ้า คำว่า เชียงใหม่ เชียงใหม่อยู่ในภาคเหนือของไทย
สวนจตุจักร สวนจตุจักรอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้า
กิน
เสือโคร่งกินกวางในป่าถูกต้องค่ะทีนี้ อ่านักเรียนดูด้านข้าง นักเรียนดูด้านข้างประธานถ้าแต่งว่าเสือโคร่งกินกวางในป่า ประธานคือใครคะลูก ประธานคือใครคะ
เสือโคร่งครับ
เสือโคร่งกริยาคือ กริยาคือกินกรรมคือใครลูกกรรม กวางนะคะกวางถูกกินกวางเป็นกรรมโอเคยังไม่ต้องเขียนต่อไปประโยคที่สอง อ่านว่ายังไงลูก
อา